สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับคอมเมนต์แฟนบอลซึ่งในคลิปนี้แอดก็มีคอมเมนต์ชาวอาเซียนที่ได้พูดถึงเกมระหว่างทีมชาติไทยที่แพ้กับทีมชาติเวียดนาม 1-0 ซึ่งเป็นศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่ทีมชาติไทยพลาดท่าแพ้ทีมชาติเวียดนาม 1-0 ซึ่งทีมชาติเวียดนามก็ได้ประตูจากลูกฟรีคิกก็ทำให้ทีมชาติไทยเข้ารอบเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มซึ่งจะไปเจอกับลาวในรอบ 4 ทีมสุดท้าย ซึ่งในเกมนี้ก็มีอะไรให้พูดถึงมากมายทั้งทีมชาติเวียดนามเองที่มีผู้เล่นที่เพิ่งเดินทางมาจากสนามบินและก็มาแข่งขันเลยนะครับ แต่ทีมชาติไทยเราเองในวันนี้ก็เล่นไม่ได้แย่นะครับคือเล่นกันเป็นทีมและก็มีโอกาสมากกว่าทีมชาติเวียดนามด้วยซ้ำแต่จบไม่ได้เองนะครับ เอาละครับเรามาฟังความคิดเห็นของแฟนบอลชาวอาเซียนกันเลยดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นยังไงในเกมนี้ซึ่งมีหลายๆจังหวะที่น่าสนใจนะครับเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่านะครับได้บอกว่า รายชื่อนักเตะเวียดนามถูกเปลี่ยนเพราะโควิดแต่ก็ชนะไทยตอนนี้ได้เวลาดูแฟนบอลไทยเห่าแล้ว แม้แฟนบอลเวียดนามก็ขิงกันใหญ่ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับก็ได้บอกว่าเวียดนามอ่อนเกินไปน่าจะ 6-0 สำหรับประเทศไทยในตอนนี้ ไม่ถึงครับ 6-0 น่าจะไม่ถึงคอมเมนต์ต่อมาครับ ไทยจะโทษนักเตะอายุแค่ 19 ปี คอมเมนต์ต่อมาครับทีมเวียดนามเสียผู้เล่นจำนวนมากเนื่องจากโควิด -19 ในนัดนี้แต่พวกเขายังคงเป็นผู้ชนะด้วยความพยายามอย่างดีที่สุดยินดีด้วยกับทีมเยาวชนเวียดนาม และเจอกันในรอบรองชนะเลิศ คอมเมนต์ต่อมาครับยินดีด้วยกับเวียดนาม พวกคุณทำได้ดีมาก เชียร์จากกัมพูชา กัมพูชาก็เป็นแฟนบอลของเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับแม้จะมีผู้ป่วยโควิด -19 เป็นบวกแต่เวียดนามก็ยังเอาชนะไทยได้ยอดเยี่ยมเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาครับขอแสดงความยินดีกับเวียดนามจากเมียนมา คอมเมนต์ต่อมาครับไม่ว่าเราจะชนะหรือแพ้ไม่สำคัญสำหรับฉันทั้งสองทีมมีพรสวรรค์ที่อายุน้อยและกำลังมองหาผู้เล่นที่ดีที่สุดขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมในเกมที่ยอดเยี่ยมจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาครับ อันที่จริงเวียดนามขาดเสาหลักมากมายไม่เช่นนั้นสกอร์ 1-0 ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสกอร์สุดท้ายอย่างไรก็ตามไทยพบเวียดนามก็เป็นเกมที่สุดยอดเจอกันรอบชิงชนะเลิศ นัดชิงต้องบอกเลยว่ามีโอกาสได้รีแมตช์กันแน่นอนครับเพราะว่าทีมชาติไทยจะไปพบกับลาวทีมชาติเวียดนามจะไปพบกับติมอร์เลสเต ซึ่งทั้งสองทีมก็น่าจะผ่านด่านนี้ไปได้และน่าจะไปเจอกันในนัดชิงนะครับก็ต้องรอดูกัน มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับก็ได้บอกว่า ถ้าวันนี้เวียดนามมีผู้เล่นเพียงพอทีมที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศจะเป็นกัมพูชาไม่ใช่ไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันมาจากมาเลเซียฉันมั่นใจมากไทยและเวียดนามจะได้พบกันอีกครั้งในนัดชิงชนะเลิศเช่นกันดูทั้งสองทีมเป็นทีมที่ดีที่สุดในอาเซียนอย่างไม่ต้องสงสัย แมตช์เมื่อคืนนี้สนุกมากนะครับคือทีมชาติไทยเล่นกันได้ค่อนข้างดีแต่เวียดนามเองนอนเยอะไปหน่อยครับเอะอะนอนเอะอะนอนไม่รู้ว่าง่วงมาจากไหน คอมเมนต์ต่อมาครับ เวียดนามมีผู้เล่นหลัก 13 คนติดโควิด -19 ดังนั้นไทยโชคดีมากที่เสียแค่ 1 ประตู ถ้าเวียดนามมีผู้เล่นเพียงพอไทยคงเงียบ เวียดนามเองก็ขิงค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากที่ชนะไป คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ก็ได้บอกว่า แพ้ก็คือแพ้ ยิงไม่ได้แล้วยอมรับผล เกือบครึ่งหนึ่งของทีมหลักของเวียดนามติดเชื้อ และในสนามมีผู้เล่นใหม่จากเวียดนามไปยังกัมพูชาในช่วงเช้าของวันนี้ และแน่นอนว่าพวกเขาเหนื่อยมากหลังจากเดินทาง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่แข็งแรงพอที่จะเล่นอย่างเต็มที่ เลิกบ่นเหมือนผู้หญิง หรือหาชุดให้หนุ่มไทยใส่ คอมเมนต์นี้ก็จะบอกว่าผู้เล่นเวียดนามเหนื่อยจากการเดินทางนะครับ ดังนั้นในสนามก็ต้องนอนเป็นธรรมดา แต่ก็นอนเยอะเกินไป เอะอะก็นอนเอะอะก็นอนนะครับ ซึ่งจังหวะมันไม่น่านอนก็นอนนะครับ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ก็ได้บอกว่าถ้าเวียดนามเตะทีมหลักสกอร์น่าจะมากกว่า 3-0 ทีมเวียดนามก็ไม่มีอะไร แต่ไทยยังเล่นไม่ได้ ไทยจะแข็งแกร่งขนาดไหน นี่มีถามกลับด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ก็ได้บอกว่าฉันเป็นคนเวียดนาม ประเมินแมตช์นี้ไทยเล่นดีมาก โอกาสเยอะแต่ไทยยังทำไม่สำเร็จ แต่ไม่เป็นไร ไทยเล่นดีมาก แฟนเวียดนามบางคนก็ชื่นชมไทยนะครับ ในแมตช์นี้ก็น่าชื่นชมนะครับ เพราะว่าเล่นได้อย่างสูสีกับทีมชาติเวียดนามในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ส่วนไทยก็แค่ 19 ปีนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ก็ได้บอกว่าเด็กจากประเทศไทยทำได้ดี และผู้เล่นที่อายุน้อยสุดเพียง 16 ปี การแข่งขันนี้เป็นประสบการณ์และการเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้าวันนี้เวียดนามมีกำลังเพียงพอ ทีมที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศจะเป็นกัมพูชาไม่ใช่ไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ลาวและกัมพูชาสนับสนุนเวียดนาม และฉันขอแสดงความยินดีกับเวียดนามที่ชนะ 1-0 เหนือประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับก็ได้บอกว่า ผมคิดว่านักเตะเยาวชนทีมที่ดีสุดในอาเซียนคืออินโดนีเซีย ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ร่วมทัวร์นาเมนต์นี้ เพราะพวกเขาติดโควิดมามาก แต่เท่าที่เห็นเยาวชนในรายการนี้ ทีมเยาวชนของอินโดนีเซียก็ยังดีกว่าในทุกๆด้าน นี่เป็นแฟนชาวอินโดนีเซียนะครับที่คิดว่านักเตะเยาวชนของอินโดนีเซียเหนือกว่าทุกทีมในอาเซียน แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาเลยก็ได้บอกว่าทีมชาติชาวอินโดนีเซียดูเหนือพวกเขา2ระดับโชคดีที่พวกเขาไม่ได้พบกับทีมชาติชาวอินโดนีเซีย โมเยอะเกินไปนะอินโดนีเซียนะ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่า ประเทศไทยมีแฟนบอลที่ทุเรศที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความคิดเห็นของพวกเขาไม่มีวัฒนธรรม ฉันไม่ซาบซึ้งกับแฟนบอลที่ไร้วัฒนธรรมเหล่านี้บางคน อย่าปล่อยให้ประเทศของคุณกลายเป็นคนขี้เหร่ในสายตาคนอื่น เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับคอมเมนต์นี้ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับก็ได้บอกว่า ทั้งคู่ทุ่มสุดความสามารถสำหรับแมตช์นี้ น่าสนใจมาก ไทยเล่นได้ดีมากในการโต้กลับอย่างเด็ดขาด แต่พวกเขาขาดแค่โชค ในทางกลับกัน เวียดนามตั้งรับและโต้กลับ แต่โชคก็สนับสนุนพวกเขา เคารพประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ แมตช์นี้โคตรเบื่อเลย เพราะนักเตะเวียดนามพยายามถ่วงเวลาด้วยการนอนหลับตลอดเวลา จริงครับ ผู้เล่นเวียดนามเอะอะก็นอนเอะอะก็นอน ซึ่งหงุดหงิดนะครับ ดูแล้วก็หงุดหงิด คือเกมมันไม่ต่อเนื่อง เล่นไป 5 นาทีก็เอะอะนอนอีกแหละ 5 นาทีก็นอนอีกแหละ ก็ทำให้การขึ้นเกมของทีมชาติไทยมันติดขัดนะครับ มันไม่ต่อเนื่อง คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ก็ได้บอกว่า ฉันเป็นคนเวียดนาม แต่ฉันรู้สึกว่าสไตล์ฟุตบอลของเวียดนามไม่เหมาะสม ถ่วงเวลานอนบนพื้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งหลัง ทีมชาติไทยพวกเขาชายอายุ 19 และเวียดนามชายรุ่นอายุไม่เกิน 22 ปี แต่ฉันเบื่อแม้จะชนะก็ตาม แฟนบอลชาวเวียดนามเองก็เบื่อนะครับที่ผู้เล่นนอนถ่วงเวลาแบบนี้ ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ดีเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ เวียดนามสู้เหมือนไม่ได้เหนือกว่าไทยเลย แกล้งทำเป็นเจ็บจนเวลาหมด เป็นเทคนิคที่เอาชนะไทยแลนด์U19 หรอ ฉันจะบริจาคหมอนและผ้าห่ม ถ้าหากคุณอยากนอนในสนาม และคอมเมนต์สุดท้ายครับที่แอดนำมาให้ชมกันในคลิปนี้นะครับ ก็มีคอมเมนต์อีกเยอะแยะมากมาย ที่ได้พูดถึงในเกมระหว่างทีมชาติไทยกับเวียดนาม แอดก็ได้นำมาเป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ ซึ่งคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่า เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมทั้งสองทีมเล่นได้ดี แต่น่าเสียดายสำหรับทีมไทย ที่พวกเขามีโอกาสทำประตูมากมาย จริงครับ คือทีมชาติไทยมีโอกาสทำประตูได้เยอะมาก แต่จบไม่ได้เอง ทั้งจังหวะจ่อๆแล้วก็จังหวะหลุดก็ติดเซฟของผู้รักษาประตูทีมชาติเวียดนาม คือรูปเกมดีกว่าแน่นอน แต่เวียดนามเองก็มีเกมรับที่ดี แต่เสียอย่างเดียวก็นอนเยอะไปหน่อย ชอบนอนนะครับเวียดนาม ก็ต้องมารอใจช่วยกันในรอบ 4 ทีมสุดท้าย ที่ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติลาว ถ้าชนะก็น่าจะไปรีแมตช์กันในนัดชิงระหว่างไทยกับเวียดนาม ซึ่งก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ก็ต้องรอเชียร์กันต่อไปครับ ส่วนคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคอมเมนต์แฟนบอลคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ